พวกคุณเห็นกราฟนี้ไหม
เวลาประชุมเรื่องค่าไฟ
ใครจะเหมือนสายการเดิน
มันก็จะวุ่นวายแบบนี้แหละครับ
ใครจะเหมือนการเดินล่ะ
แกว่าฉันเหรอ
เอาทีละคน
เอางี้ดีไหมครับ ผมว่าเราลองมาปิดแอร์กันดู ค่าไฟน่าจะลดลงนะครับ
ไม่น่าจะ work
ปิดไฟค่ะ
เฮ้ยหัวจะปวด
ทางออกอยู่ที่นี่ค่ะ
พวกเธอเป็นใคร เข้ามาได้ยังไง
New Gen ไงครับท่านประธาน ที่ท่านบอกให้ฟอร์มทีมขึ้นมา บอกว่ามีแล้วอะเท่ดี
อ๋อ <laughs> โอเค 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 พวกเธอว่าไง
ทางออกของโรงงานเราก็คือ อี แกต Smart Energy Solution ที่จะมาจัดการกับปัญหาพลังงานครบจบทั้งกระบวนการ
อี แกต Smart Energy Solution โซลาร์เซลล์
อี แกต Smart Energy Solutions คือทางออกของปัญหาค่าใช้จ่ายด้านพลังงาน โดยกฟผ.ต่อยอดความเชี่ยวชาญจากประสบการณ์ด้านพลังงานกว่า ห้าสิบ ปี สู่การดำเนินงาน อี แกต Smart Energy Solutions ให้บริการด้านพลังงานครบวงจรแก่ผู้ประกอบการ เพื่อให้ใช้พลังงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ลดต้นทุน เพิ่มโอกาสในการแข่งขัน อี แกต Smart Energy Solutions ให้บริการระบบผลิตไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ ครบทั้งกระบวนการด้วย สี่ มาตรฐาน ได้แก่ มาตรฐานการออกแบบ มาตรฐานวัสดุอุปกรณ์ มาตรฐานการติดตั้ง และมาตรฐานการดูแลบำรุงรักษา มั่นใจได้ในคุณภาพ โดยวิศวกรผู้เชี่ยวชาญด้านพลังงานไฟฟ้ามากประสบการณ์ รองรับการเชื่อมต่อกับ อี วี Charger Smart Home และ Smart Factory ได้อย่างราบรื่น ให้บริการแพลตฟอร์มบริหารจัดการพลังงานไฟฟ้าที่พัฒนาขึ้นโดยกฟผ.แสดงผลแบบ Real Time พร้อมระบบประมวลผลควบคุมอุปกรณ์ให้ประหยัดพลังงาน ทำให้การบริหารจัดการพลังงานอยู่แค่ปลายนิ้ว บริการออกแบบระบบ อี วี Charging รองรับการลงทุนธุรกิจ อี วี ครบวงจร ทั้งสถานีชาร์จ แอปพลิเคชัน และระบบบริหารจัดการสถานีชาร์จ Back-end อี วี ทั้งหมดมาพร้อมการรับประกันและบริการหลังการขาย ไม่ว่าธุรกิจจะเล็กหรือใหญ่ EGAT Smart Energy Solutions พร้อมเคียงข้างผู้ประกอบการบริหารจัดการพลังงานอย่างมีประสิทธิภาพ ครบจบทั้งกระบวนการ คุ้มค่าทั้งคุณภาพและราคา ไม่แพงอย่างที่คิด EGAT Smart Energy Solutions โดย กอ ฟอ ผ กอ ฟอ ผ ผลิตไฟฟ้าเพื่อความสุขของคนไทย